สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 นะคะ <laughs> วันนี้เราจะ มาเรียนเรื่องอะไรกันดี อ้าวทุกคนสงสัย วันนี้เราจะ มาเรียนเรื่อง การรักษาความปลอดภัยทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ก่อนที่จะไปเรียน ครูมีเรื่องจะเล่าให้นักเรียนฟังก่อนอยากฟังหรือเปล่า อยากครูจะเล่าให้ฟังทุกคนตั้งใจฟังแล้วก็เงียบๆนะคะ ก็คือ เรื่องมีอยู่ว่าก็คือเพื่อนของครูเนี่ยเขาถูก แจ้งความว่าไปฉ้อโกงเงินคนอื่นนะคะ เหตุเกิดจากเขาเนี่ยได้ไปโพสต์ ขายโทรศัพท์มือสองในกลุ่ม Facebook ต่างๆแล้วก็นำรูปภาพไปโพสต์ แล้วก็มีคนสนใจจึง ติดต่อเพื่อนของครูว่า ขอซื้อโทรศัพท์นี้ในจำนวนเงินเท่านี้แล้วก็ตกลงราคากันซึ่งผู้ขอซื้อเนี่ยเขาขอหลักฐานก็คือบัตรประชาชน ให้เพื่อนของครูเนี่ยส่งบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์เขาว่าเขาเนี่ยจะไม่โกงค่าโทรศัพท์นะคะ พอวันถัดมาปั๊บ เพื่อนของครูเขาก็ ด้วยความอยากรู้ว่า ผู้ซื้อเนี่ยเขาโอนเงินหรือยังก็เลยทักแชทเฟซไปถามว่า ได้โอนเงินมาให้หรือยังคะ พอดีว่าจะได้จัดส่งให้ผู้ใช้คนนั้นเขาก็อ่านแต่ไม่ตอบ พอทีนี้พอวันถัดมาปั๊บเขาก็ ไปเห็นโพสต์อีกโพสต์หนึ่งก็คือผู้ที่ขอซื้อโทรศัพท์ของเขาเนี่ย ซื้อโทรศัพท์ของเขาไปเนี่ยแต่ว่าเขายังไม่ได้โอนเงินมาให้นะ เอาภาพของเขารูปภาพที่เขาถ่าย รูปภาพโทรศัพท์เนี่ย ลงไปในกลุ่มแล้วก็โพสต์ขายในเชิงทำนองเดียวกันเลยคือเอาภาพของเขาไปแล้วทีนี้ก็มีคนติดต่อซื้อปั๊บก็มีการโอนเงิน แต่ เรื่องที่ครูจะเล่าให้ฟังก็คือเพื่อนที่เขาถูกหาว่าแจ้งความว่า ไปนำเงินของคนอื่นเข้ามาเนี่ยฉ้อโกงเงินคนอื่นเนี่ยก็คือ เกิดจากที่ว่า ผู้ร้ายเนี่ยหรือมิจฉาชีพเนี่ยเขาเอาบัตรประชาชนตัวเนี้ยไปส่งให้ ผู้ซื้อคือบุคคลที่3อีกคนหนึ่งก็คือ เอาไปส่งให้แทนที่จะเอาบัตรประชาชนของผู้ขายเองอะไปส่งให้แต่นำบัตรของเพื่อนครูไปส่งให้ก็คือเหมือนเป็นการแอบอ้างเอาเอกสารนั้นไปส่งให้เพื่อนครูก็เลยถูกแจ้งความจับนะคะแต่เรื่องนี้ก็ถูก ดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็คือเพื่อนครูก็ไม่ได้โดนจับอะไรไปเพราะว่าเป็นการแอบอ้างเอกสารสำคัญนะคะ ทีนี้ ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยนักเรียนจะมีวิธีแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะโดยการรักษาข้อมูลของเราเนี่ย
ใส่ลายน้ำไว้ที่ลูกครับ
น้องเอ็มคะน้องเอ็มมีความคิดเห็นว่าอย่างไร
บอกแม่ครับ
บอกแม่แล้วไงอีก
บอกแม่
เบาๆลูกเบาๆ
บอกแม่
บอกแม่
ให้แม่ช่วยเรา
ใช่ ใช่
เด็ก
ค่ะเก่งมากเก่งมาก ลูกก๊อฟมีความเห็นยังไงคะ
ไปหาลุงตำรวจครับ
ไปหาลุงตำรวจตำรวจช่วยเราได้ใช่ไหม ใช่เก่งมากตบมือให้เพื่อนค่ะทุกคน ทุกคน อยากรู้หรือเปล่าว่ามีวิธีแก้อะไรอีกบ้างแก้ปัญหานี้อย่างไรอีกบ้าง
อยาก
เดี๋ยวครูให้กลับบ้านแต่ตั้งใจเรียนก่อนโอเคไหม โอเคไหมครับ ใครช่วยครูแจกได้บ้าง
เอ้ยผมก็ได้ครับ
เก่งขอบคุณครับผม
เอ้ยโดนเข้ากูเลยอ่ะ โดนอะไร โดนสารเคมีอะไรมาปะเนี่ย
เพื่อนกินกามโกนมา ล้างท้องไม่ทัน
อย่าว่าเพื่อนอย่าว่าเพื่อน
สารพิษเข้าสู่ร่างกายเลยอ้วน
เดี๋ยววันนี้เราไปจักรยานกลับบ้านกันนะ
คุณครูกินไกลโฟเสต
ใครยังไม่ได้ยกมือให้เพื่อนเห็นเลย ใครยังไม่ได้บ้างใครได้แล้วไม่ต้องยกลูกใครได้แล้วไม่ต้องยก ส่งให้เพื่อนด้วยค่ะ
เด็กป.1ไม่แจ้งเว็บไซต์ไอ้เว็บต่างๆแล้วอะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ได้ครบกันหรือยัง
เด็กป .1 ไว้ใจครับ
เหลือ ส่งกลับให้ครูหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้มัน test ไอ้นี่ปะ anti ghosting ปะ test
ขอบคุณค่ะ ไหนนักเรียนลองอ่านซิว่ามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างพร้อมๆกัน เริ่มจาก ในโลกอินเทอร์เน็ตเอาลองอ่านเลย ใน โอเค จากที่อ่านไป มีแจ้งให้ใครบ้าง มีแจ้งใครบ้าง
ให้พ่อ ให้แม่
อ่า
ให้คุณครู
ให้พ่อรู้ได้
อ่า
ไปยังเว็บไซต์ต่าง
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ก็คือ อย่างที่ทุกคนได้กล่าวไปนะคะ ก็คือการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยเนี่ย ก็คือเราควรที่จะป้องกันไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวเราถูกส่งต่อไปยังคนอื่น หรือไม่บอกรหัสผ่านนี้กับใคร อย่างเช่นการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะคะ ค่ะ ต่อไปครูมีใบงานให้ทำ สักเล็กน้อย ก่อนที่เราจะไปกินนมกัน ใครช่วยครูแจกได้บ้าง
ต่อครับ
<laughs>
อีกแล้วเลยครับ
น้องต่อเก่งมากเลยช่วยครูตลอดเลย
แม่บอกว่าตัวต่ออ้วน
<laughs>
ตัวต่อกินเห็ดพิษ
วันนาวันนา แม่ตัวต่อยัง
ลาวัน
ลาวัน
ทุกคนเงียบค่ะเงียบ
แม่ชื่อลาวัน
แล้ววันนาแม่
ลาวัน
ทุกคนเงียบเงียบเงียบ
รอพ่อรอชื่อแม่อยู่
<laughs> ใครยังไม่ได้บ้าง
ได้คนสุดท้ายตลอดเลย
อ้าว อยู่ที่ใครคะอยู่ที่ใคร ใบแบบนี้อยู่ที่ใครเอ่ยส่งให้เพื่อนด้วย มีเหลืออยู่ที่ใครไหม
มีใบเฉลยด้วยนะ
ทุกคนคงได้ครบแล้วเนาะ มาดู โอเคส่งให้เพื่อนด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้อีกหรือเปล่า มีใครยังไม่ได้อีกไหม Thank you. มาดูวิธีการทำกันดีกว่าว่าเราควรทำอย่างไรบ้าง นักเรียนลองดูนะ นี่มันจะมีภาพกับคำบรรยายนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างของเอกสารนะคะหรือว่าข้อมูลสำคัญของเราด้านบนอันนี้นะ ก็มีพาสปอร์ตหรือมีช่องใส่รหัสผ่าน password มีบัญชีธนาคารแล้วก็มีรูปภาพนะคะต่อมาก็จะเป็น ปัญหาที่ถูกเผยแพร่ข้อมูลออกไปแล้วนะคะให้นักเรียนจับคู่ภาพนะคะโดยการถ้าสมมุติว่าเรา เลือกพาสปอร์ตกับการนำไปทำบัตรประชาชนปลอมอย่างนี้เราควรลากเส้นมาที่ไหนคะ จากพาสปอร์ตมาที่ บัตรปลอมใช่ถูกต้องเดี๋ยวครูจะให้เวลาทำ5 นาทีนะคะ ส่วนอันนี้อีกอันหนึ่ง นำปัญหาก็คือ การนำบัตรประชาชนปลอมไปเปิดบัญชีธนาคารใช่ไหมถ้าสมมติว่านักเรียนเลือกข้อนี้นักเรียนก็เขียนลงไปในช่องปัญหา โอเคไหม ค่ะ จากนั้นก็ พอเลือกปั๊บ วิธีแก้ปัญหาจากหากเผยแพร่ข้อมูลออกไปแล้วนักเรียนก็เขียนไปว่า อย่างไรบ้างก็แล้วแต่ นักเรียนนะคะว่านักเรียนจะไปปรึกษาใครหรืออย่างไร โอเคเดี๋ยวครูให้เวลาทำ5 นาทีค่ะเชิญทำได้เลย
5 นาที
ใครมีข้อสงสัยยกมือถามนะคะ
ครับผมโยงไม่เป็นนะครับ
ขี้เกียจทำครับ
ขนาดกูดูเฉลยกูยังจำไม่ได้เลย
ขีด เดี๋ยวน้องต่อเลือกข้อไหน
เลือกข้อนี้ครับ
ข้อนี้ ลองอ่านดูว่ามันเชื่อมโยงกับภาพนี้อย่างไรภาพในสี่ภาพนี้
มันน่าจะเชื่อมโยงกับภาพนี้ครับครู
ใช่ถ้าคิดว่าใช่ก็
นี่คืออะไร
โยง
ภาพนี้คือเลขบัญชีไง
บ้านมึงมีเยอะเหรอป.1
นี่ไงมีแล้ว แล้วก็นำปัญหามาเหรอ ครับครู
ทำทุกข้อเลย4 อัน
พอเลย
โอ้โห อันนี้หมายความว่ายังไงเนี่ย
นี่ไงครับลาก
โอ้มีศิลปะมากเด็กชายเดเด้ เก่งมาก ใครไม่เข้าใจหรือเปล่าใครแอบหลับ ใครแอบหลับหรือเปล่า อันนี้เหรอ อันนี้ ก็ลองอ่านดูว่า
อ่านไม่ออกครับ อ่านไม่
ลองสะกดดูอ่านอย่างไร
อืม
นออัมนำ
ครับ
ปอไอไป
ไปไหนครับ
ทำบัตร ลองดูว่า คำแบบ
กอ
คำนี้มันเชื่อมโยงกับรูปภาพอย่างไร
คอ คอ
โยงเส้น
อ ไม้โท ขอ
พอรู้ว่ามันเชื่อมโยงภาพอย่างไรนักเรียนก็
ปอ
ขีดเส้นเลยโยงเส้น
ขอฟาง
ให้มันสัมพันธ์กัน
กอแอแก รอลงแกลง พอเพื่อนเพื่อนเอกเพื่อน
ครับผม
ครูว่ายังไง
นักเรียนเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เก่งจังเลย ครูสวยมากเก่งมากลูก <laughs> เดี๋ยวครูจะเฉลยให้นะคะใครยังไม่เสร็จบ้าง มีใครยังไม่เสร็จหรือเปล่า ยังมีเวลาเหลืออยู่
เปิดบัญชีธนาคารนี่ออมทรัพย์ผมประจำครับ
ทุกคนอย่าคุยกันค่ะ เสร็จแล้วเงียบไว้เพื่อนที่ยังไม่เสร็จมีนะคะอย่ารบกวนเพื่อน
ครูเพิ่งบอกว่าเสร็จแล้วอยากให้ดู
เสร็จกันหรือยัง เสร็จกันหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเดี๋ยวเราจะได้ไปกินนมกัน ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ พาสปอร์ต น้องเฟิร์นเก่งมากเลย พาสปอร์ตเราเนี่ยถ้านำไปเผยแพร่ข้อมูลเราจะ เอาไปทำอะไรได้บ้างคะถ้าถูกมีคนขโมยไป ใช่ไปทำบัตรประชาชนปลอม ต่อมาเป็นช่องอีเมลและ password นำไปทำอะไรได้คะ ใช่นำไปสวมรอยเพื่อส่งข้อความแกล้งคนอื่นใช่ไหม ต่อมาเป็นบัญชี บัญชีธนาคารนำไปทำอะไรได้ ถอนเงิน และอีกอันหนึ่งก็คือรูปภาพ ใช่ ต่อมาเป็นปัญหานักเรียนแต่ละคนก็คงเลือกกันแล้วเนาะว่า เอาปัญหาอะไรขึ้นมายกขึ้นมาส่วนการ แก้ปัญหาก็คือ ถ้าสมมุติว่ามันเผยแพร่ไปแล้วอย่างเงี้ยนักเรียนจะไป ปรึกษาใครหรือว่าไปบอกใครคะ ไปบอกตำรวจไปบอกใครได้อีก คุณพ่อคุณแม่แล้วบอกใครได้อีก คุณครู เก่งมากทุกคนเดี๋ยวเราต่อแถวไปกินนมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ครูก็ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเนาะ ไปกินนมกัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
มาดูคอมเมนต์ของคุณครูพึ่งกันบ้างนะคะ เห็นถึงความตั้งใจอย่างมากไม่รู้ว่าบุคลิกของพึ่งปกติเป็นคนยังไง เฮฮาไหม ไม่น่าจะนะไม่น่าจะเป็นสายฮาใช่ไหม ข้อหาบ้างแต่วันนี้คุณครูพึ่งมาในมุมของวิชาการแบบนิ่งๆมากๆเลยคือเหมือนไม่รู้ว่าเพราะมีความตื่นเต้นหรือว่ามีความตั้งใจมาสูงหรือเปล่านะคะจริงๆถ้าคุณครูพึ่งไปเป็นคุณครูระดับแบบเด็กมัธยมนะจะเหมาะนะคะแต่ถ้าสำหรับกับเด็กเล็กต้องมีลูกเล่น ลูกฮามุกตลกอะไรเรื่องราวอะไรที่มันเป็นเรื่องของเหมาะกับเด็กอะ มากมากขึ้นกว่านี้เราถึงจะเป็นคุณครูสำหรับเด็กได้นะคะพอดูจากเรื่องที่เตรียมมาเล่าเนี่ยของครูพึ่งเด็กป.1 เรื่องมันไกลตัวมากอะนะคะเรื่องโดนเพื่อนครูโดนโกงอย่างเงี้ยนะคะแล้วไปโน่นเรื่องของการโอนเงินซื้อของออนไลน์ซึ่งบางทีเด็กๆอาจจะยังไม่รู้หรือไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เขาก็จะไม่อินไม่สนุกไปกับเรื่องของครูแล้วเขาก็จะไม่คิดตามเพราะจริงๆในแผนนะคุณครูระบุว่าคุณครูอยากจะให้เด็กคิดตามใช่ไหมคะแต่ก็มีส่วนดีอย่างเรื่องที่หนูเล่ามาเนี่ยจริงๆมันเกือบจะได้5แล้วถ้าหนูเลือกเรื่องสมมุติที่มันใกล้ตัวเด็กกว่านี้นะคะตอนนี้เหลือ4นะทีนี้พอเรื่องของการใช้คำถามหนูทำได้ดีเพราะว่าเรื่องถึงแม้เรื่องจะเป็นแบบเรื่องไกลตัวแต่หนูก็มาปรับคำถามให้เหมาะกับเด็กนะคะก็คือใช้คำถามเนี่ยถามเด็กๆตรงนี้ข้อนี้แล้วมีคำถามมาเป็นระยะเลยอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีหนูได้ไปเต็มๆเลยนะคะเรื่องของการใช้คำถามแต่เรื่องของการอธิบายอาจารย์พยายามนั่งอ่านแผนอยู่ เนื้อหามันไม่ตรงกับแผนอะ ใช่ไหมแล้ว หนูให้ใบความรู้มา เหมือนเป็นตัวเจาะจากเนื้อหาที่หนูเขียนในขั้นอธิบายการสอนในแผนอะซึ่งการสอนมันจะไปเน้นเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศอะไรประมาณนั้นอะเยอะกว่านี้นะคะแล้วหนูไม่ได้อธิบายเนื้อหาตรงนั้นในกระบวนการสอนของตัวเองเลยอยู่ๆก็คือมีใบความรู้มีใบงานลงมาให้ทำลืมเนื้อหาหรือเปล่า ทำไมไม่เห็นพูดไม่เห็นอธิบายสอนตรงนั้นเลยหนูใช้เวลาในการเล่า เกริ่นนำอ่ะอ๋ออันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะกลับไปที่เรื่องของการนำเข้าสู่บทเรียนใช้เวลาเกริ่นนำ4นาทีกว่าซึ่งมีสัดส่วน15นาที15นาทีการเกริ่นนำเนี่ยควรจะใช้แค่2ไม่เกิน2นาทีครึ่งสรุปอีก2นาทีครึ่งอีก10นาทีใหญ่ๆส่วนใหญ่ก้อนใหญ่เนี้ยให้ใช้เป็นเวลาสำหรับการอธิบายเนื้อหานะคะหนูใช้เวลาตรงนี้มากนานเกินไปนะคะก็เลยโดนหักคะแนนเรื่องข้อที่1ด้วยเมื่อกี้นะคะแล้วก็การเร้าและแปรเปลี่ยนความสนใจผ่านมาคนที่4แล้วก็ยังไม่เจอกิจกรรมที่พาผู้เรียนซึ่งเป็นผู้เรียนเรียกว่าปฐมวัยเลยก็ได้อะนะคะให้สนุกสนานกับเกม กับกิจกรรมอะไรที่ได้ลุกได้วิ่งนอกจากการนั่งฟังคุณครูและทำใบงาน นะคะซึ่งนี่ก็คือคะแนนเร้าและแปรเปลี่ยนความสนใจของผู้เรียนของหนูก็เลยอยู่แค่กลางๆได้แค่3นะคะ ต่อมาการเสริมแรงชมเชยตอนนี้หนูทำอยู่บ่อยเหมือนกันนะคะแต่อาจารย์เน้นอีกนิดนึงนะคะอันนี้คือที่มันยังไปไม่สุดได้3ได้5เนี่ยก็คือหนูได้แค่4เพราะเวลาชมเชยผู้เรียนอย่าชมเชยลอยไปตามลมนึกออกไหมพอตอบกันถูกรวมๆเนี้ยเก่งมากค่ะแล้วครูก็ไปเรื่องอื่นเลยควรจะเน้นๆเลยอ่ะเพื่อนๆปรบมือให้น้องเอ็มหน่อยเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบให้น้องเอ็มยืนอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้องเอ็มมันจะภูมิใจในตัวเองมากแต่ถ้าเราชมลอยๆเอ้ามันก็เก่งเหมือนกันทุกคนอ่ะเรียนไปนั่งๆเดี๋ยวมันก็หมดชั่วโมงกลับบ้านกินนมกันนะคะอย่างเงี้ยนะคะการเสริมแรงควรจะให้มันมีพลังเพราะว่าพลังของการเสริมแรงมันมีเยอะถ้าหนูเสริมแรงได้ถูกจังหวะแล้วก็เหมาะกับคนนะคะตรงนี้การเสริมแรงก็เลยอยู่แค่4นะคะการสรุปบทเรียน เหมือนยังสรุปไม่ชัดเจนอ่ะหนูมานิดเดียวเองตอนท้ายอ่ะนะคะต้องเท้าไปถึงเนื่องด้วยหนูไม่ได้พูดถึงเนื้อหาไงพอหนูสรุปบทเรียนหนูก็พูดสรุปแค่ในส่วนของคำคล้ายๆแบบเชื่อมโยงจากตอนเฉลยแบบฝึกอะใช่ไหมคะตอนเฉลยใบงานแค่นั้นเองนะคะจริงๆควรจะเอาคำสำคัญอะไรในเนื้อหาเนี่ยมาพูดด้วยนะคะถึงจะสรุปได้ครอบคลุมอันนี้ให้4นะคะ ต่อมาการใช้สื่อถูกต้องเหมาะสมชัดเจนหรือเปล่าใบงานใบความรู้มีสีสันค่อนข้างเหมาะกับเด็กแต่ว่ามันมีใบความรู้ป่ะคะที่เหมือนตัวน่าจะยังขยับขนาดได้อีกอะนะคะหนูใช้ภาพเข้ามาช่วยอันนั้นอะดีแล้วสีสันมีแล้วแต่ว่าพยายามขยับตัวสอนเด็กป.3 ก็โตได้อีกอะขั้นต่ำ18หรือหนูไปถึง20ยังได้เลยเพราะว่าข้อความหนูมันไม่เยอะใช่ไหมคะในหน้านั้นอันนี้ให้4นะคะแล้วก็บุคลิกภาพท่าทางน้ำเสียงมาแล้วค่ะคนนี้นะคะอาจารย์ให้ไปเต็มๆเลยนะคะอันนี้ให้5เพราะว่าจังหวะจากโคนในการพูดค่อนข้างชัดเจนนะคะน้ำเสียงเนี่ยเสียงดังฟังชัดเลยนะคะแล้วก็ไม่พูดเร็วพูดช้าเกินไป อันนี้ไม่หักแนะนำนะคะหนูลองไปเพิ่มคือเราอาจจะไม่ใช่คนตลกแต่เราอาจจะไปหามุกตลกเรื่องเล่าตลกตลกเนี่ยมาไว้หากิน แล้วมันก็จะสร้างบรรยากาศห้องเรียนของเราให้มันสนุกมากขึ้นได้นะคะไปหาเดี๋ยวนี้เยอะแยะอย่างเกมอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราสอนไปสักพักเราเห็นแล้วผู้เรียนเริ่มเบื่ออย่างพวกเกมอะไรที่มันเกี่ยวอ่ะเมื่อวันก่อนที่เพื่อนทำเห็นไหมเปิดภาพอ่ะเปิดภาพหมายเลขนั้นหมายเลขนี้แล้วก็ทายไอ้ภาพหลังบัตรนั้นอ่ะนะคะเนี่ยยังไม่เห็นใครเอามาเล่นเลยเกมพวกนี้นะคะมันจะช่วยสร้างสีสันได้เยอะหรือแม้กระทั่งใครจะเริ่มด้วยคาหูดก่อนอะไรอย่างนี้นะคะแต่เราอย่าลืมนะถ้าใช้คาหูดก่อนเนี่ยนะคะถ้าหนูสมมุติในแผนหนูเป็นเด็กป.1 คาหูดเราจะใช้รูปแบบไหนให้เด็กยกมือตอบได้ไหม ครูเปิดจอแต่ว่าเด็กยกมือตอบเอาก็ในเมื่อเด็กบางทีเด็กโรงเรียนชายตะเข็บหรือเด็กโรงเรียนไหนๆเขาไม่ได้มีโทรศัพท์ทุกคนไงไม่ได้มีเน็ตนะคะเพราะฉะนั้นให้สมจริงด้วยนะคะแต่ใช้ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมาใช้ยังไงเกมมีหลากหลายนะคะคลิปวิดีโอมีหลากหลายอันนี้ชี้เป้าให้มากเลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้สอนลองไปดูสื่อมันมีหลากหลายมากกว่าที่เราเอามาใช้ที่สี่คนนี้เอามาใช้สอนนะคะเพราะตอนนี้คือเห็นอยู่ใบความรู้ใบงานแบบฝึกหัดแบบทดสอบเห็นอยู่แค่นี้เองนะคะ บุคลิกได้ไปแล้วนะคะเอาใจใส่และมีส่วนร่วมไหมนะคะอันนี้หนูก็ได้ไปเต็มๆเพราะอาจารย์พยายามชี้เป้าแล้วเดินสิเดินสิแต่หลายคนก็ไม่ไปนะคะพอของเพื่อนเมื่อกี้อธิบายการทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินดูแล้วหนูอย่าลืมนะคะไมค์ที่ติดตัวอยู่เนี่ยตอนที่ไปอธิบายเพื่อนยังไม่ไปเล่นมุกเฮฮาอะไรกันนะคะนั่นคือเรายังเป็นครูกับผู้เรียนป.1 ป.3 อยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ใช่ไปถึงแอบกระซิบนึกว่าไม่มีใครได้ยินโลกได้ยินค่ะได้ยินทั้งโลกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปขึ้นบน YouTube แล้วเสียงเนี้ยมันอยู่ไงอย่าลืมอาจารย์พยายามสังเกตอยู่เฮ้ยเวลามันเดินไปหาเพื่อนเนี่ยมันคุยอะไรหรือเปล่าต้องคุยแบบเป็นไงคะหนูได้ไหมหนูทำได้ต้องเป็นเกี่ยวกับสิ่งที่หนูเดินไปอธิบายอ่ะเช่นอธิบายแบบฝึกหัดหรืออะไรที่เด็กสงสัยนะคะอันนี้เพื่อนทำได้แล้วก็เดินอธิบายเด็กๆแล้วเวลาที่ให้ทำแบบฝึกหัดก็ค่อนข้างเหมาะสมนะคะ วิธีการต่างๆในการประเมินผลอันนี้มันยังไม่หลากหลายมากพอหนูใช้แค่คำถามแล้วก็ใบงานนะคะยังจริงๆยังมีได้อีกอาจจะเพิ่มแบบฝึกหัดมาอีกก็ได้หรือว่าการเติมคำหรือเกมอะที่เอามาใช้ในการประเมินผลก็ทำได้นะคะการควบคุมชั้นเรียนมีเรื่อยๆเช่น อย่าคุยกันนะคะเงียบๆหน่อยเพื่อนยังทำแบบฝึกหัดไม่เสร็จค่ะเงียบไปนิดนึงนะคะเดินดูแล้วก็การเดินดูอย่างนี้คือการควบคุมชั้นเรียน ทำได้ค่ะอันนี้ให้5แล้วก็เรื่องของเวลาค่ะเวลาในการทำแบบฝึกหัดไม่ช้าและเร็วเกินไปเวลาในการสอนใช้ไป 16.05 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่มีข้อติเรื่องของเวลานะคะก็เอาไปอีก5แต้มเดี๋ยวหนูมารับใบไปรวมคะแนนนะคะโอเคขอปรบมือให้ครูนิราวรรณหน่อยค่ะครูพึ่ง